ยุ่งอยู่เนี่ย
มองดู รามแมน มองดู
จะตาย
รามแมน มองดู รามแมน มอง ดู
โอ้ยจะตาย หวยปู รู้ว่าไม่มีไหมเอาที่ กระทิงขึ้นทอง
เสียงอะไรอยู่หน้าบ้านศรีวิกาไปดูสิใช่แขกเราหรือเปล่าถ้าใช่แขกเราก็เชิญเขาเข้ามาถ้าไม่ใช่กันไล่เขาไป
ฮะ อะไรคะพี่ ฮะ โอ้ย
เร็วๆเข้า
แล้วทำไมไม่ใช้เด็กคนอื่นออกไปล่ะคะพี่
นี่ ตัวเองทำงานผิดพลาดแล้วยังมา
โอ้ย
อะไรกับพี่อีกเนาะ
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันออกไปดูให้
เร็วๆเข้า
อุ้ยทำคนเดียวเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย เฮ้ย
ขอบคุณมีนะครับ
โอ้ยเจอพระแล้วโชคดีจังเลย
ขอบคุณคุณยายครับ
เอาไงดีฉันก็ไม่ค่อยคล่องซะด้วย นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญยนต์
เขามีแต่เจริญอภรณ์เจริญยนต์ที่ไหนแล้วเจ้าคะ
เจริญยนต์ เอารถไปซ่อมที่อู่เจริญยนต์จ้ะ
โอ้
เจริญพรว่าไง
นี่กำลังจะธุดงค์ไปไหนเหรอเจ้าคะ
อ๋ออาตมาว่าจะไป ซื้อครีมกันแดดเฮเลนน่ะ
ว้ายซื้อครีมกันแดดเฮเลน
จากคุณโยม
ถึงว่านะจิอากาศร้อนนะเจ้าคะ
จ้ะ
ก็เลยต้องใช้ครีมกันแดดเฮเลน
แดดมันแรงแดดมันแรงฝนตกทุกวันเลย
โอ้แดดมันแรง หลวงพี่ พอจะว่างไหมเจ้าคะคือ
ทำไมล่ะโยม
ก็พอดีว่าที่บ้านน่ะจัดงานแต่งงานลูกชายกับหลานสาว
อ๋องั้น อ๋อเหรอ
เจ้าค่ะ
แล้วทำไม
ก็ลืมนิมนต์พระ
อ๋อ
ก็ หลวงพี่พอจะว่างไหมเจ้าคะ
ก็ว่างอยู่จะโยม
แต่เขาเรียกอะไรนั่นนิมนต์ฉันหอหน่อย
นิมนต์ฉันหอ
เจ้าค่ะ
หอใครล่ะหอโยมไง
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่
น่าจะโยมได้แต่ว่าเรื่องปัจจัยว่าไงงานกระทันหันอย่างเงี้ย
พอจะ อุ้ย เรื่องนี้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวมากันกี่องค์มาเจ้าคะ
สี่
อ๋อ 4 องค์เดี๋ยวเหมาเลยใส่ซองทีเดียวเลย 2,000 คนละ500
2,000
เจ้าค่ะ
เจริญพรรับไปเลยจะโยม
โอ้ยนั่นนิมนต์ขึ้นบ้านเลยจ้ะ
นั่งไหนจะโยม
พี่
อาสนะอยู่ไหนล่ะ
เจอพระเจ้าค่ะ
เอานิมนต์ครับเอาศรีวิกาว่าไง
ว่าเจอพระแล้วสิ
อ้าว
มีพระแล้วเหรอ
หลวงพี่
โอ้โห
หลวงพี่ หลวงพี่ มานี่ ขึ้นมา ยืนทำไมอ่ะ
ได้มากี่องค์แล้วเนี่ย
ได้สี่จ้ะ
สี่องค์
มีเท่านี้แหละเดิน
นิมนต์ครับนิมนต์
บังเอิญว่าเดินผ่านมาพอดี
ดีเลยครับเหมาะเจาะพอดีเลยระวังนะครับบันไดบ้านผมมันชันนิดนึง
ต้องขอโทษด้วยเผอิญว่าเป็นพระใหม่
โอ
อ๋อ
ยังนุ่งผ้าไม่เป็นนี่
้
โอ้โหติดลม
เพิ่งเดินขาไม่ได้เลยก้าวขาไม่ออกเลย
มันแน่นนะเนาะ อ๋อ
อาจจะยังไม่ชินนะครับ
อาจารย์ยังไม่ถึง
โอ้ยระวังระวังระวังครับระวัง
ระวัง
โยกเป็นตุ๊กตาหน้ารถ อีกขั้นหนึ่งอึ๊บอึ๊บหน่อยอึ๊บหน่อยอึ๊บหน่อยเอาสู้สู้เอาสู้สู้เอาสู้สู้เอาอึ๊บอึ๊บหน่อยอึ๊บมาอึ๊บมามามา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เอานั่งสิยืนทำไมเราเป็นภาพประธานไง
และอีกองค์นะครับ
อ้าวอีกองค์เล่นขี้แล้ว แกจัดแกจัด อาพาธอาพาธ
หลวงตานิมนต์ครับนิมนต์
ไป
นิมนต์เจ้าค่ะ
นิมนต์ใครมาอีก
หลวงตาแล้วก็
ถ้าจะไม่ไหว
หลวงตา เนี่ยพอดีว่าเป็นพระ เก่าพระแก่เลยคุณโยม
อืม
อันนี้อาพาธเหรอครับเนี่ย
เนี่ย จ้ะ
โอ้ระวังนะครับ
ขึ้นไม่ได้อีกทางแข้งขามันก็เสื่อมไปตามสภาพร่างกายจะโยม
ตายแล้ว
ยกไม่ขึ้นเนี่ย
ระวังนะครับ
ยกไม่ขึ้นยกไม่
ไหวไหมเนี่ย
กูว่าจะเลิกดึกก็ต้องไอตัวนี้แล้ววะ
ขาไม่มีแรงด้วยเป็นไง
อาจารย์คุณโยม เชิญหลวงตานั่งเชิญหลวงตานั่ง
ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงหรอกครับเนี่ย
ยกยกยกขึ้นยกยก เอานั่งดิ
ทีหลังก็ห้องพระห้องเจ้าก็ละเว้นบ้างนะครับ
ว่า ไถติ๊กต็อก นั่งดีๆที่เป็นหลวงพ่อคูณไง
อีโหนไปเอาน้ำปานะมาถวายพระลูก
หายแล้วลูกศิษย์กูไปไหนวะเนี่ย ไอ้ลูกศิษย์เอ้ยไอ้หนู มาลูกมาหนู ไอ้หนู
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้หนู
สวัสดีครับ
ผมมีสิทธิ์มาด้วย
ใช่ไหม
แหม มาไม่รอน้ำโมเลยนะครับ
ชื่ออะไรนะลูก
ผมน้ำโมครับ
น้ำโมเอาหนูน้ำโมมานี่ดิลูกมาลูกศิษย์วัดเดี๋ยวฝากไว้ที่บ้านด้วยแป๊บนึง
มีลูกศิษย์ด้วยแหม
ลูก
ใช่อ่ะ
คนมางานเต็มเลยนะครับ
เต็มที่ไม่งานใหญ่งานโตเขาเนี่ย้
โอ ยขอบคุณครับ
มา เยอะเลยเยอะเลยลูกเอานั่งลูกนั่ง
หลวงพ่อคูณยังไม่ตาย
อันนี้เขานั่งเฉยๆลูก
อ๋อไม่เกี่ยว
หนูนะโม
ครับ
นี่พอดีว่าเป็นลูกศิษย์จ้ะ
ลูกศิษย์นะครับ
หนู
หลวงตากระเยิบนิดนึงครับ
นั่งกับพระกับเจ้าแล้วจิ๊บหายแล้ว เอาแล้วมึงมานั่ง ดูดมาปะลูก หนูดูดปะเนี่ย
เปล่าครับผม
หนู ไม่ดูดนะ มึงมองใครนักหนาเนี่ยฮะ
ผมเพิ่งมาอยู่ใหม่ครับผม
อ๋อ เพิ่งมาอยู่ใหม่ก็ดูเนี่ยคนเนี้ยพวกเนี้ยเขา
คน ยังไม่รู้จักครับ
นี่ละ ยังได้ยังไม่รู้จักใช่ไหมล่ะอันนี้แล้วหนูแล้วนี่เป็นเด็กวัดจะไม่มีพ่อไหมมีพ่อไหมเนี่ย
มีครับ
มีพ่อ
นโมมีพ่อครับ
น้ำโมมีพ่อกี่คนลูก
มีพ่อ8 คนครับ
มีพ่อ8 คน
ใช่ครับ
แล้วหนูมีแม่
มีแม่แต่แม่ตายแล้วครับ
มีแม่แต่แม่ตายแล้ว
ครับ
ตายยังไงอะลูก
โอ้พ่อตั้ง8 คนแม่จะอยู่ยังไงเลยครับ
นโมรับรางวัล
นะโมนะโมรับรางวัลค่ะ
นโมไปรับรางวัล
โอ้
โอ
ลูก
้
ย
เดี๋ยว
แม่
นโม งานหน้าก็เป็นยืนพื้นเลยลูกตลกอะ
ถึงว่าสิกลับมาเป็นโจ๊กซะแล้ว
ขายเธอเพชรทิ้งเลยลูก
ขอบคุณมากเลยครับอุ๊ยขอโทษครับ
ทำไมอ่ะ
ผมตดครับ
นโมเร็วมาก
พอเห็นคนสวยแล้วคอยจะตื่นเต้น
มึงไม่ตื่นเต้นแล้วเมื่อกี้มึงตื่นตด
นี่ ขอบคุณครับนี่ได้500ยังตดแตกเลย
เออหนูตังลูกแล้ว
ได้พัน
ได้พัน
อุ้ยได้1,000ขี้ไม่แตกเลยล่ะเนี่ย
หนูล่วงนะลูก
โอ้ ตื่นเต้นมากเลยครับ
โอ้ตื่นเต้นมากเลย
โอ้ย
เล่นดีๆนะลูก
ขอบคุณครับ
เผื่องานหน้าเขาจะให้มึงเป็นโจ๊ก
ครับ
นะโมมีพ่อ8
ขอบคุณ
คน
เพราะมี8 คนครับอย่าพูดถึงแม่ครับ
แต่แม่ ก็แม่มึงตายแล้วไง
อะไรนะ
เมื่อกี้บอกแม่มึงตายอ่ะ
แม่ผมตายแล้ว
เออ โอ้โอ้โอ้
โอ้ร้องไห้
โอ้โหหัวใจเป็นไง โอ้ใจ
แม่ไม่ตายแล้ว
เป็นคนอ่อนไหวแล้วลูก
รับรางวัลให้ค่ะ
นะโมนะโม
นะโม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 รับรางวัลค่ะซ้ายมือ
เอ้ยไอ้หนูเป็นตัวนี้ดีว่ะ
ไอเดีย
เออ
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลให้กับน้องนโมเป็นกำลังใจให้น้องนโมด้วยน้องนโมแม่ตายแล้ว
ขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับ
แม่
แม่ผมตายแล้ว
โอ้โหร้องไห้ลูกโอ้โห โอ้นโมลูกโอ้
โอ้โห
แหมจิตใจอ่อนไหวเหลือเกินนะลูกนะ
แม่ตายแล้ว
แม่ตายแล้วลูกไป เอาอยู่กับหลวงพี่นะเดี๋ยวถ้ามีงานมีการทำเดี๋ยวฝากไว้กับบ้านเจ้าภาพเขา
ได้เลยครับหลวงพี่
ไม่เป็นไรหรอกแม่เราตายแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตื่นลูก
หลวงตาครับ ฉันน้ำนิดนึงครับ
ฉันนะ
ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยลูก
ผมเก็บได้มาครับผม หลวงตาฉันข้าวยังครับเนี่ย
ฉันยัง
หลวงตาฉันข้าวยัง
ยังไม่ได้ฉันเลยลูก
โอ้ดีเลยครับ
ทำไมอ่ะ
น้ำหมูมีช้อน
นึกว่าจะถวายพระ
แล้วมีช้อนไปหาที่ไหนแล้วข้าวไม่มี
แล้วแต่เลยครับ
บ้านเจ้าภาพมีเดี๋ยวเขาถวายเพล เจริญพรเจริญพร
หลวงพี่
นะ
แล้วเมื่อกี้โยมเขาจะถวายปัจจัยเท่าไหร่
อะไรของมึงวะเนี่ย พูดไปตั้งแต่ข้างล่างแล้วไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ได้ตั้งใจฟัง
เขาให้มา 2,000 ให้มาแบ่งกันผม500หลวงตา500สนธยา500คนขับรถอีก500และที่เหลือท่านก็เอาไป
ที่เหลือก็ไป
หลวงพี่
นะ
องค์เท่าไหร่กันแน่นะ
ให้มา 2,000 สนธยา500ผม500หลวงตา500คนขับรถอีก500และที่เหลือท่านก็เอาไป ให้มีน้ำโห
พูดได้อะไร หลวงพี่ องค์เท่าไหร่กันแน่นะ
โอ้ ฟังนะ สนธยา500ผม500หลวงตา500และท่านอีก500
และคนขับรถมึง
ติดมันไว้ก่อน
เดี๋ยวตกลงกันไวๆนะครับ
ทำไมล่ะลูก
เดี๋ยว3 ทุ่มต้องพาหลวงตาไปวัดครับผม
มึงจะไปวัด
ต้องต้มน้ำร้อนให้หลวงตาตอน3 ทุ่มครับ
จะบ้าไงหลวงตามากินชาอะไรตอน3 ทุ่ม
กินมาม่าครับ หลวงตาฉันมาม่าตอน3 ทุ่ม
เดี๋ยวหลวงตาต้องฉันยานะลูก
โอ้ฉันยา
เดี๋ยวหลวงตาก็จะตายแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวหลวงตาจะตายแล้ว
หลวงตาจะตายแล้ว
เออ
หลวงตา
ไม่ตายลูกไม่ตายเขาพูดเล่นลูกเขาพูดเล่น งานบุญงานบวชอย่างนี้จะมาพูดเรื่องตายได้ไง นี่หลวงตาฉันยาด้วยใช่ไหม สัญญาหลวงตาอ้าวเดี๋ยว อาราธนาอะไรจากคุณโยม
อาราธนาเลยแล้วกันนะครับ
น้ำมาก่อนถวายน้ำ
ไอ้หนู ถวายพระ ถวายหมดเลยนะครับ
ถวายจ้ะ
ประเคนประเคนคุณลุง
ครับเฮ้ยทำไมไม่เอาขวดที่กินแล้วมารับปะโท
เอามา ประเคน
น้ำแดงตาเต้ยบ้าง อย่าไปซื้อกินนะน้ำแดงตาเต้ย
ไอ้หนูเอาเลยลูก
โอ้โห
เอออ่ะ
โอ้แม่งแจกทั้งบ้านเลย
จะเหลือกูเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห เออถวายไปลูกไป
หมดเลย
อ่ะดักต่อกันลูก
โอ้โห โยมว่างไหมล่ะข้างล่างอะ หวานไปซื้อโค้กให้สักลิตรหนึ่งสิปะ
จะซื้อทำไมล่ะหลวงพี่น้ำแดงก็มี
เออ
ก็โยมฉันซะแล้วพระยังไม่ได้แดกเลย
ก็งานกระทันหันอย่างนี้เอาอะไรมากมายล่ะ
อืม
นะ
ซ่าไหมครับ
ซ่าอยู่ซ่าอยู่
ออตาซ่าโอเคแสดงว่าร้านข้างนอกครับ
ถ้าร้านตาเต้ยเป็นไง
ร้านตาเต้ยไม่ซ่าครับ
ทำไม
เขาไปลาตามกกโพมาหลอกขายลิเกครับ เวลาลิเกกินต้องเลือกสีเข้มเข้มเลย
แล้วถ้าเกิดสีอ่อนๆนะ
ถ้า สีอ่อนนี่หลายวันมาแล้ว
มาตากแดดไงลูกนะโม
โหแล้วเรื่องจริงด้วย
วันหลังใครถวายต้นโพมห้ามเปิดฝาตาเต้ยบอก
ทำไม
เดี๋ยวไม่ซ่าครับ
อ๋อ เอาพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเดี๋ยวเวรกรรมก็ทำเขาตายเองนะลูก
โอ้ ตาเต้ยตาย
ใช่
เอา
มึงไม่ร้องไห้เลย
กูนึกว่าเรื่องจริง
เอา
ลืมร้องไห้
เอาเลยคุณโยมมา
งั้นผมอาราธนาเลยแล้วกันนะครับ
จ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เจ้า
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เสียงดีนะไอ้ดอกดิน
ดอกดิน
ดอกดิน
ดอกดินดอกดิน
ดีครับ
นะโม
ขา
บอกอะไรอย่างได้ไหม
มีอะไรครับ
ซิปปิ้นแล้วเนี่ย
ท่านลุงบอกสิ
ไม่ ตามันเหลือบไปมองพอดีกัน
ถึงว่านะโมร่วมสี่จบ มัวมองไอ้นะโมนี่ไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมาอยู่มาอยู่สูงเท่ามายางไม้หักขวางทางตีหัวพระ มาอยู่มาอยู่ สูงเท่ามาเยงพระมาเองเขาเรียกว่าพระตากา
โยม ต่อยกับ